หยอกนี่สีเครื่องก็เฮ็ดสีมาใหม่เนาะเออก็อามยนต์ที่แรกเขาสั่งสีเงิน เยี่ย ตายแล้วรถกู โอ้ โอเคสบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เราก็จะมา อ่าเอาบักแพนด้าเข้าเมืองเนาะไปเอาเครื่องจากอนุสิทธิ์เนาะเออแล้วก็ไปหาอ้ายคำเพิ่นว่าสิอยู่บ้านหรือบ่โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะไปเอาเครื่องจากอนุสิทธิ์เนาะว่าเครื่องอีหยังเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยนำกัน อ่าเดี๋ยวเราจะเอาบักแพนด้าเข้าเมืองเนาะว่าเป็นจังได มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะ คือสิบ่เป็นหยังดอกต้นๆเทื่อสิได้ออกเนาะเพราะว่า ทางก็บ่ค่อยงามแล้วก็ฝนตกแน่แล้วก็บ่มีเวลา อ่าขี่แน่เออ ฮะเดี๋ยวมาเบิ่งทรงตอนนี้เนาะ นี่ประมาณนี้ ใส่ทรงเสียงเนาะเออ หลายคนก็ ถามมาเศร้าแต่งแล้วบ่ก็คือยังบ่ทันเศร้าแต่งเนาะเออกำลังเฮ็ด ตอนนี้ก็ ขาดแต่ท่อเนาะเออขาดแต่ท่อบ่มีท่อ ใครใจดีก็สปอนเซอร์ได้เนาะเอออ่าหยอกหยอกนี่สีเครื่องก็เฮ็ดสีมาใหม่เนาะเออก็อามยนต์ที่แรกเขาสั่งสีเงินตอนนี้สีแดงแล้ว อ่าเฮ้ย คือเป็นจังสี อันนี้แหละมักหลุดเนาะหลายคนมักหลุดเนาะตัวนี้เนาะมักหลุด เวลาเขาขี่ใกล้ๆมันมักหลุด ประมาณนี้ อันนี้น่าจะบ่เป็นหยัง ล่างเขาใส่ใหม่ ตาขอบ หนึ่งจุดสอง เนาะ แล้วก็ดุมย่อดุมย่อก็มือสองเฮาเฮ็ดสีมาใหม่ประมาณนี้ มื้อนี้ก็เฮ็ดสีใหม่ เออเงาๆเลย ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิเข้าเมือง เนาะ ไปหาอ้ายคำเพิ่นว่าสิอยู่บ่ โอเคบ่ไล่ห่างเดี๋ยวเฮามาลุยกันเลยเนาะ ไปลุยเลย กองจักดีหรือบ่กองเฮา น้ำมันก็โอ้โหน้ำมันบอกเลย ไป โดนโดนเทื่อนึงได้ออก ขี่โอ้โห โอ้วานแฮตึกปลาบ่ มานบ่ ไปลุยเลย น้ำมันเฮากับบ่หลายเนาะ เบิ่งเอาตกแดง โอ้บ่มีระยะยุบ บ่มีระยะยุบเลยเกินไป ทางก็โหดโพดทางบ้านเฮาก็ได้ ไอ้นี่แหละจึงบ่อยากขี่เนาะ โอ้เสียงเพลง รถกระดังดังกองกองแกง อ่ามาลุ้นกันว่าเจอเจ้าพ่อบ่ แต่ก็บ่อยากเจอดอกเออ บ่อยากให้เจอดอกเนาะ ไปลุยกันยาวๆเลย เสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าเขาใส่โทรศัพท์ถ่าย อ่าบ่รบกวนตีเนาะเพราะว่าใส่ข้อเดิม บ่ได้รบกวนหยัง เดี๋ยวเราแวะตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนเนาะกดเงินก่อน ทริปนี้เราจะไปหาอ้ายคำเพิ่นว่าสิอยู่บ้านบ่เพิ่นอยู่บ้านดากกะเลิบเนาะ โอ้นานแล้วเวฟบ่ค่อยอยู่ งานมาโดนโอ้โห โอ้หาเล็กขายบ่ เดี๋ยวเรา ตัดกล้องก่อนเนาะเรา กดเงินก่อน ตัดกล้องแค่นี้ก่อน โอเคเนาะหลังจากเรา กดเงินแล้วก็เงินหมดเลยเนาะเออ ไปลุยต่อ เงินสิเหลือเติมน้ำมันอยู่บ่ มันคือเสลียงเสลียงเนาะกองเนาะ มันเสลียงในกอง โอ้เครื่องอยู่นี่กันยังแปลงตู้จอดตู้จอดโอเคตู้เสื่อมนะตู้เสื่อมพีเอาเครื่องอยู่อนุชิตเนาะโอ้เครื่องกำลังหอดโอ้หลายหลายโอเคเดี๋ยวเอาเครื่องก่อนเดี๋ยวปิดกล่องเอาเอาเครื่องก่อนเนาะโอเคเนาะหลังจากเอาเครื่องแล้วก็เหลือหนึ่งพันกีบเนาะเออจักเครื่องยังดอกนี่โอเคเดี๋ยวเราตามหาหายคำเพิ่นว่าสิอยู่บ้านหรือบ่โอ้น้ำมันนี่บ่ได้เติมแล้วยังอีกเครื่องหนึ่งยังอีกตู้ตู้จอดตู้เสื่อมเนาะบ่ทันเอาไปลุยปานดักก็เริ่มโอ้ทางแดงอีกบ่อยากสิเว้าเลยทางเพิ่นอยู่บ่เนาะบ่ว่าเพิ่นสิบ่อยู่เพิ่นบอกให้มาลิ้นน้ำมาสร้างซองให้โอ้เฮาสร้างซองเป็นอยู่บ่เว้าเนาะโอ้ยทางนี่เนาะบักคำเอ้ยโอ้ทางเข้าเฮือนเจ้าโพดโพแล้วเหี้ยตายแล้วรถกูโอ้อ้าวแรงรถเสียงดังโอ้สวัสดีสาวน้อยโอ้โหเกินไปโอ้สาวหน่อยใส่ว่าเฮือนเพิ่นโอ้ลืมเลยนะทางนี้แม่นบ่โอ้ตำรวจไล่ซะจังได้จังได้อ่านี่นะนี่นะ